สวัสดีครับน้านาตกปลาทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับน้าดำครับผม กับน้าดำคนตกปลาวันนี้น้าดำพา มาตกที่หมายที่บ้านนะครับผมที่ต่างจังหวัดครับ น้าดำมาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับผมอำเภอศรีวิไลครับผม เปลี่ยนครับปีหนึ่งน้าดำจะได้มารอบหนึ่ง หมายนี้ก็เป็นหมาย เป็นอ่างเก็บน้ำประจำหมู่บ้านครับผม น้าดำนานๆจะได้มาครั้งหนึ่งครับปีหนึ่งจะได้มาตกครั้งหนึ่งครับผม ฝากน้านะกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้น้าดำด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าดำทำคลิปต่อไป สภาพหมายวันนี้ก็ยังโอเคครับผม แต่ไม่รู้จะมีของใหญ่ไหมนะครับนานๆจะได้มาครั้งหนึ่ง ถ้างั้นเรามาดูสภาพหมายกันเลยครับ มีสภาพหมายครับผม หมายกว้างใหญ่ ตรงนั้นที่น้าดำเคยลงประจำครับปีกายนี่ครับตรงนู้นอ่ะตรงซุ้มอยู่แต่มีน้าเขาอยู่ น้าดำก็เลยขยับมา ตรงมุมนี้ครับ น้าดำก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับผม น้าดำลงไว้เจ็ดคันครับ หมายสวยมากครับหมายนี้ น้ำนิ่งผักก็ไม่ค่อยมีครับปีกายนี่มาในคลิปก่อนๆนะครับจะเป็น ผักตบผักอะไรไม่รู้ครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยหาที่ช่องลงไม่ได้เลย มาลุ้นกันครับผมว่าน้าดำจะเจอตัวไหมครับวันนี้กับหมายใหม่ครับเปิดหมายใหม่เลยหมายโหดด้วย มันๆครับ โอ้โห มาแล้วครับนะปลาสร้อยนกเขาไซส์สวยมากเลยครับ สร้อยนกเขาครับผม สวยมากเลย ลุ้นกันไปยาวๆเลยครับลมแรงมากนะครับผมวันนี้ ลุ้นกันต่อไปครับแต้มแรกมาแล้วครับผม กินแต่ไม่อยู่ครับผม เอาละครับเริ่มมีตัวกินแล้วครับ โอ้โห ตัวที่สองครับมานะปลาสร้อยครับ <laughs> ตัวที่สองมาแล้วครับผมปลาสร้อยครับ มาดูผลงานน้าดำเลยครับผมวันนี้ กับหมายใหม่ครับวันแรกครับยังได้ตัวอยู่นะครับหมายใหม่วันนี้ เปิดหมายวันแรกครับยังได้ตัวเลยครับมาดูผลงานน้าดำครับผม นี่น้าดำได้ตะเพียนใหญ่มาตัวหนึ่งครับ ตะเพียนใหญ่ครับประมาณเกือบสองโลได้อยู่ครับประมาณเกือบสองโลได้ กับหมายใหม่ครับได้สามแต้มครับผมไม่แห้วครับ หมายใหม่น้าดำครับผม มันหมานครับ